มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มีแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหัวหนูเด้อครับ แกงใหม่ๆร้อนๆเด้อครับพี่น้อง ผัดกระเพรา ผัดกะเพราหมูเด้อครับ อันนี้ก็จะมีแจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าบองเด้อครับมากินนำกันครับเพื่อให้เสียเวลาแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อครับพี่น้องกับข้าวมีอยู่สามอย่าง อันนี้ลืมลืมบอกไปน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ กินแกงหน่อไม้ก่อนเด้อครับรสชาติทำเองอร่อยเอง อืมฝีมือใส่ได้ครับใส่เห็ดหัวหนูเด้อครับพี่น้องผัดกะเพราเด้อครับกินนำกันเด้อครับพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้กินข้าวบ่มีผักเลยครับแกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อครับพี่น้องแจ่วปลาร้าบองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเปียกกินต่อนะครับสวัสดีครับพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณครับ